สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวันวานชาแนล พบกับการลงแรงครับ มอทอส วันนี้ ดูทรงแล้ว จะสับใครไม่ได้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มีแต่ตัวโหดทั้งนั้นนะครับ ฝั่งเขา แต่ฝั่งผมก็โหดนะครับ ผมนี่แหละโหดที่สุด
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดูแล้วกันครับ แหม่เย็ด เอ้า เอ้า ย้อนไปนู่นดิ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
การเล่นมอทอสของผมกันแล้วกันครับ คนตีนไหม
ความเข้มแข็งและศรัทธา
โอ้ย ตัวนี้ก็แรงครับ
มีคู่กัน
อือ ตัวนี้มันแรงอยู่แล้วครับ ไอตัวม้ามันเนี่ย ไม่ตายครับ เอ็กซ์คิว ไม่ตายครับ
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
มันก็จะฆ่าผมได้ครับ ถือว่าเสมอครับ อืม เสมออยู่ ตัวมันโคตรแรงครับ ตัวม้า ม้าน้ำ อะไรนะ ยอนฟูเรซันเหรอ
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
โอ้ย เฮ้ยซิลมาครับ มาตีผม
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
ขี้แตกตายหาย
First blood!
กันเวทรัวๆเลยนะครับ
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
ถอยนะครับเพื่อน ซิลมันอันตีใส่ใครน่ะ บังครับ ดุไหม อือมาโคตรแรง ท่านผู้ชมเห็นไหมผมผมโดนอะไรอ่ะโดนมะเงกมันหรือเปล่า อย่างแรงเนี่ย ผมพอแล้วครับใครๆก็ว่าม้าแรงมันดีดใส่ผมด้วย
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
ไม่แรงได้ไง สีแดงอย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมนอกเรื่องครับผม เอาละเอาละเอาละ ใกล้ๆอย่างนี้ปาไปโดนอีก ป่าผมเดสมอลเล่ครับนี่เห็นไหมเห็นไหม อย่างแรงนะม้า ม้าน้ำ
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ใช้สกิลครับ โอเคครับป่าเราได้ไปครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
เอ๊ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
An enemy has been defeated.
เราอยู่เฉยเราก็เด้งเลือดครับ
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อุ้ย อย่างแรงเลยมา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาด้วยป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
เคฟยอนเราได้ครับ
An enemy has been defeated.
หมายถึงป้อมนะครับคนด้วย ไปช่วย ไปช่วยป่าเราครับ
An ally has been
เวน แล้วครับ
เราต้องเผชิญหน้า
defeated.
ป่าเราโห
เพื่อปกป้องแสงสว่าง
ผมเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไปก็จะโดนเขาแจก
An enemy has been defeated.
กันกล้าเอาเพื่อน เอาก็บอกเราโจมตีเลย เราเป็นแท้งอ่ะ
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
โอ้มันกล้าเล่นโหดมากครับ ขอเด้อ
You have defeated an enemy.
<laughs> ผมไม่รัดนะครับ อยู่ดีเขาก็เป็นลมไป
Ultimate.
นี่
An enemy has been defeated.
แรงแรงครับมาเนี่ย
An ally has been defeated.
ท่านผู้ชม
ไม่มีคำว่ายอมแพ้
เล่นคนเดียวผมก็เหงามานะครับ อย่างว่านะครับ คนโสด เหงาทุกคนครับ สตรีมเมอร์เขารู้กันดีครับ เวลาม้ามันเล่นผมแน่
ความเข้มแข็งและ
แอบอยู่ใกล้กัน
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
มาเมื่อไหร่เราจะบวกกันสักทีเพื่อน
Shut down.
โอ้ย กูไม่น่าพูดเลย
An ally has been
แม่งโคตรแรง
Your team has destroyed.
แต่มึงไม่น่ารีบมาไอ้สัสกูจะกดหิวเลือดซะหน่อย
เอาอะไรเพื่อน ม้ามันลง จากหลังม้ามันไม่ทันครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Bloodbath.
ม้าถือว่าแรงนะครับ ผมสู้ม้าไม่ไหวหรอก
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Your team has destroyed
อย่างแรงเลย มันกล้ายาว
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
โชโลให้ครับ ไปเอาม้าครับ ม้ามันยาวบ้านผม โอ้โห แม่ง แข็งเป่งม้า
Dominated. Double kill.
อืม หลอกเฉยๆครับ
An enemy
เจ็บตายครับ
been defeated.
<laughs> หมายถึงผมนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เอาอะไรกันก็ ให้นาย เทียบเราได้ครับ มันกล้าไม่เอา เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> ใช่แหละ เขาไม่เอาเอง เดี๋ยว ก็ได้ไปก็เหมือนกันครับ ก็ได้ไปก็เหมือนกันครับ
Double kill. An ally has been defeated.
Triple kill!
แรงไหมครับมอทอสแรงไหมครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับ เฮ้ยถอย ถอยสิ
Legendary!
ไม่ไหวแล้วเพื่อน สู้ๆเราเรียกไม่ไม่ไหวครับ มันเป็นเมดครับ ผมอีกอย่างผมไม่มีกันเวทด้วย โซนให้โซนให้โซนให้เพื่อนไว้ครับ อ้าวแล้วมันไปไหนแล้ว ไม่เร็วเคมเร็วนะมึงสองคนมึงอะ เอาตัวแข็งๆนู่นเพื่อนกู
Enemy has been defeated. Legendary!
ถอยครับถอยครับ เพื่อนเราแห้งแน่เลยวะ ผมน่าจะเกิดแล้วครับแบบนี้ ผมไม่ได้ออกไอ้จำพวกดาบอะไรนะครับผมออกแต่จำพวก ยืนให้เพื่อนอย่างเดียวครับ
Your tower has been destroyed.
อือ ตายแล้วผมอ่ะ ตีด้วย
An ally has been defeated.
เพื่อนช่วยดูเลย แม่งเอาจนได้กู
ข้าจะไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
ซิวยา มันบิงหาเราได้ไงซิวอะ แม่งดันมาเจอแคลรี่ อื้อ
Shut down.
ยอมครับยอมครับ
Ultimate. Nice assisting. Double kill.
ดันมาเจอไอ้ลาวิวอีก เจอมันยิงเกาะเรารถอีก โดนย้อนเข้าให้
ออกมาแล้ว
นี้เสียปาดจระเข้ <laughs> ผมโดนลุมครับเมื่อกี้ โอเคครับ ชิ้นไปผมออกโล่น้ำแข็งครับ
Team has destroyed a tower.
รู้สึกร้อนๆ แต่ก่อสะท้อนเขาว่าแผ่นนี้ไม่จำเป็นก็ได้ครับ แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าผมคิดผมอยากออกอะไรผมก็ออกครับ ผมเน้นยืนให้เพื่อนอย่างเดียวครับ ชอบจะทรงให้เพื่อน
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
An ally has been defeated.
โอเคเพื่อน จะได้ไปก็เหมือนกัน
Been defeated.
อุมากันกล้ามึงคนเหล็กหรือไงวะเนี่ย
Bloodbath. Shut down.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Team has destroyed a tower.
เอานี่ไป
You have defeated an enemy.
ฆ่าหมดแล้วผมไม่ได้ฆ่าเลยครับ
An enemy has been defeated. Legendary.
โอเคครับ ดูว่าตานี้ เอ็ม วี พี เป็นใครครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะฉลองสามวันสามคืนครับ เนื่องเนื่องจากรัดเขาได้ทั้งนั้น แต่อย่าลืมครับผมเป็นแท้งผมออกเกาะทั้งนั้นครับ เน้นยืนให้เพื่อนครับ เพื่อนมันไม่ฆ่าเองครับ ช่วยไม่ได้ครับ มา มาดูกัน อือหือหนึ่งขีดสักที แชร์เพื่อนทั้งหมด ผู้เล่นครับ มันก็ด่าหัวให้ โอเคครับ อ้าว จิกูจะแชร์อย่างนั้นเนี่ย โอเคครับ ย้อนได้ไหมครับ งั้นแสดงว่าผมก็ไม่ต้องสลองครับ <laughs> ใหญ่ยันไข่ โอเคครับ อืม ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องเชิญ เชื่อเถอะ เดี๋ยวก็แจกกันอีก เมื่อกี้เราเจอแค่คู่ต่อสู้อ่อนครับ ครับ งั้น ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชอบกดไลค์ กดติดตามผมด้วยครับ ถือว่าเวทนาผมเถอะ บ๊ายบายครับ